สวัสดีจ้าคุณผู้ชม มาเด้อจ้ากับข้าวเย็นนี้ พี่โจจะทำไก่งวงอบค่ะ อบแบบฝรั่งปนไทยนะคะ สามีพี่โจเขาใส่แอปเปิลนะคะ แล้วพี่โจน่ะจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดแบบไทยๆนะคะ จะได้กลิ่นหอมหอมเนาะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยพี่โจก็จะโรยด้านในด้วยนะคะ จะได้หอมในตัวไก่ แล้วก็โรยด้านนอกให้ทั่วๆไก่นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ อบออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมทีเดียวเลยค่ะ กลิ่นหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กลิ่นแอปเปิลอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อไก่กันค่ะ เนื้อไก่ก็สุกนะคะ สุกน่ากินทีเดียวนะคะ มากินด้วยกันเด้อจ้ะ